ค่ะสวัสดีสำหรับชาวตุลทุกท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะชาวตุลขาวันนี้เรามาดูเรื่องราวความรักนะคะประจำช่วง 16 ถึง 31 เดือนสิงหาคมกันนะว่าพลังงานเรื่องราวความรักของชาวตุลนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มต้นกันเลยนะการอ่านไพ่ในวันนี้นะคะขออนุญาตนับลัคนาตามฉบับราศีแบบไทยนะคะ ชาวตุลขามีพลังงานแห่งความเป็น Hanged Man มา Hanged Man เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยคะจะต้องเผชิญอยู่กับความรู้สึกที่มันอาจจะมีการรอคอยนะคะบางท่านเนี่ยรอคอยการหลุดพ้นรอคอยการเลิกลารอคอยความชัดเจนรอคอยให้ตัวเองได้รับคำตอบที่ชัดเจนกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นหรือบางท่านเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องเผชิญอยู่กับการที่เราจะต้องมีความอดทนเพื่อให้ความรักมันผ่านพ้นไปนะคะการร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันนะคะการพยายาม ฝ่าฟันนะคะพิสูจน์รักแท้ไปพร้อมๆกันเกิดขึ้นพลังงานแห่งความ10ดาบ10ดาบบ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาจนบางทีคุณก็เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยล้าเนี่ยค่ะกับความรักความสัมพันธ์นะเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องหัวใจเรื่องความรักเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาชีวิตไหมเป็นภาระชีวิตบางท่านอาจจะรู้สึกว่าการมีคู่ชีวิตการมีความรักเนี่ยมันเป็นตัวถ่วงให้คุณเองก็ไม่สามารถที่จะเดินไปได้ไวเนี่ยบางท่านก็เริ่มมีการจินตนาการมองภาพในอนาคตนะคะพยายามเหมือนกับว่าสร้างแรงบันดาลใจมีความฝันใหม่ๆให้กับตัวเองเนาะแต่บางทีนะคะความชัดเจนเรื่องของชีวิตคู่นะคะในความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันก็ยังเป็นอุปสรรคนะคะที่ทำให้คุณก็จะต้องใช้ความอดทนเพื่อที่จะนะประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะชาวตุลค่ะมีพลังงานของความเป็น1ดาบมาค่ะ1ดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย16ถึง31 เดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณเองเนี่ยค่ะก็ยังคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ1ดาบอะค่ะในหัวเราเนี่ยก็จะมีการตั้งคำถามในคู่ชีวิตในคนรักหรือใครโสดอยู่นะคะเราก็เหมือนกับว่ายังรู้สึกแฮปปี้ดีกับความโสดยังกลัวกับการที่จะมีความรักแบบเป็นทางการแต่ก็อยากจะสลัดโสดนะคะอยากจะสละโสดแต่ก็แอบกลัวเหมือนกันนะว่าถ้าสละโสดไปแล้วเนี่ยถ้าได้เจอคนใหม่อ่ะเขาจะเป็นคนที่ดีหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ตรงสเปคแต่สุดท้ายมันเป็นคนที่ไม่ใช่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่านะคะเราจะเสียโอกาสในการมองหาคนใหม่ๆไหมบางทีก็แอบกลัวนะคะแอบกลัวว่าความรักคนรักที่จะเข้ามาจะเป็นภาระชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน ชาวตุลค่ะมันมีพลังงานของความเป็น5เหรียญนะค่อนข้างมีพลังงานลบมากๆนะเกี่ยวกับความรักอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ได้อยากรักใครยังไม่ได้รู้สึกว่าพร้อมกับการที่จะเปิดใจให้กับใครบางท่านนะคะจริงๆมีความรู้สึกว่า กลัวนะคะกลัวการที่จะเปิดประตูห้องหัวใจให้กับใครมาในความรู้สึกด้วยเช่นเดียวกันเนาะหรือบางท่านเนี่ยใครที่คุณนะคะกำลังแอบรักแอบรอคอยแอบชอบเขาบางทีเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าเราเป็นทุกข์เราชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าตั้งคำถามไปต่างๆนานานะคะเราก็มีความกลัวว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะถูกเทถูกทิ้งไหมหรือจริงๆเขาไม่ได้ชอบนะมันก็จะเป็นความคิดวกวนนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสในการที่จะกล้าไปถามไปสารภาพความรู้สึกหรือว่ายังไม่ได้มีจังหวะในการเคลียร์ปัญหาในหัวใจในความคิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นั่นหมายถึงรักใครชอบใครเนี่ย คุณก็ยังดูแบบไม่กล้าที่จะไปสารภาพใจกับเขานะคะแต่ก็จะมีความทุกข์เมื่อไหร่ว่าเราจะได้ใกล้กันเมื่อไหร่เขาจะเข้ามาสารภาพความในใจหรือว่าตั้งคำถามไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่ชอบเขาเพราะว่าเราชอบเขาถูกใจเขาเขามีเสน่ห์หรือชอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากได้คนคนนี้เป็นแฟนซึ่งเหมือนในความคิดในความรู้สึกคุณนะคะมันตีกันหลายอย่างมากเลยมีความทรมานใจเกิดขึ้นนะหรือคนโสดถ้าโสดแบบโสดสนิทจริงๆนะคะมันบ่งบอกว่าแค่คิดว่าจะมีแฟนก็คิดถึงปัญหาคิดถึงความปวดหัวไม่รู้ว่าถ้านะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองไปมีความรักจริงๆจังๆเนี่ยมันจะเป็นการหาภาระใส่ตัวหรือเปล่ายังไม่ได้รู้สึกว่ามีความสามารถที่จะรับผิดชอบใครในช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้นะคะชาวตุลหลายท่านก็อยากที่จะโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการพัฒนาตัวเองนะคะเราจะมีไฟกับการใช้ชีวิตมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่า คุณควรที่จะต้องเจอคนที่มาไล่ล่าคุณเข้ามาจีบคุณนะคะหรือว่าเขาต้องพยายามกระตือรือร้นเพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยล้าและกับการที่จะต้องเป็นฝ่ายรุกหรือว่า ต้องไปรู้สึกดีกับใครก่อนนะคะคุณก็จะอยู่นิ่งๆนะหรือว่าใครที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ศึกษานิสัยใจคอไม่ชัดเจนสักทีนะรอแล้วรอเล่าจนรอจนคิดว่าสุดท้ายแล้วจะถูกเทหรือเปล่ามันก็บ่งบอกว่าในเวลานี้นะคะคุณได้เมินเฉยแล้วนะคะถ้าเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆและชอบคุณจริงๆมีความสำคัญมีอิทธิพลต่อใจเขาจริงๆนะคะชาวตุลเนี่ยคุณก็พยายามที่จะอยู่นิ่งๆสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะเล่นตัวมากขึ้นนะชาวตุลเพื่อที่จะให้เขาคนนั้นเนี่ยพยายามที่จะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง หลายท่านมีพลังงานของคนที่อายุมากกว่ารักต่างวัยพลังงานของชาวต่างชาติพลังงานของคนในที่ทำงานนะคะพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะพลังงานของชาวราศีเมษที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกัน10ถ้วยค่ะความสุขความสบายใจการมีความสุขกำลังจะกลับมาเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณจะเป็นฝ่ายได้รับนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนี้เนี่ยจะได้รับการใส่ใจจะได้รับการเติมเต็มถูกดูแลเอาใจใส่นะ พอเราคิดเยอะ พอเรากังวล พอเรารู้สึกว่าเมินเฉย มันไปมีอิทธิพลต่อคนที่จะเข้ามาในใจคุณเนี่ยคะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวว่าคุณเนี่ยจะทิ้งเขาไปนะเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ พยายามที่จะเอาใจคุณ เข้าหาคุณใกล้ชิดคุณ แล้วก็พยายามที่จะเติมเต็มความสุขให้แก่คุณนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้พิสูจน์ว่าจริงๆแล้ว เขาก็มีความรู้สึกที่ดีและมีเจตนาที่ดีนะคะ อยากที่จะเป็นคู่ชีวิต อยากที่จะลงเอยกับคุณในท้ายที่สุด ใครที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะ แต่ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อดทนให้เขาพยายามปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีในฉบับที่คุณปรารถนา แต่ว่ามันเหมือนกับมันไม่ได้ดั่งใจคุณเนาะจนตอนนี้คุณเริ่มเมินเฉยและไม่สนใจแล้วนะคะ จะดีก็ดีไม่ดีเราก็ต้องปรับที่ตัวเอง มันทำให้คุณมาโฟกัสตัวเองเนี่ยค่ะตั้งหน้าตั้งตาก็คือทำหน้าที่ตัวเองโดยที่ไม่ได้เอาใจไปผูกมัดกับเขาก็เลยส่งผลให้นะคะ คนคุยคนรักหรือว่าคู่ชีวิตคุณเนี่ย เขาจะเริ่มกลับมาใส่ใจแคร์แล้วก็นะคะเติมเต็มความรู้สึกคุณมากขึ้นใครที่คบกันมานานแต่ไม่มีการวางแผนอนาคตร่วมกันจนคุณก็เบื่อแล้วนะคะมันบ่งบอกว่าตอนนี้ล่ะค่ะ เราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการวางแผนอนาคตร่วมกัน แต่อารมณ์ชาวตุลนะคะมันก็จะเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยพูดนะนิ่งๆเงียบๆนะคะ จริงๆประมาณช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยจะมีพลังงานของการที่เราอาจจะมีสงครามเงียบเกิดขึ้นนะคะ หรือบางทีเวลาเราขี้เกียจคุยนะเราไม่อยากจะสื่อสารเราก็จะเงียบหายไปนะคะ ไม่พูดไม่คุยนะคะ นอนหันหลังให้ไม่ได้รู้สึกว่าให้ความสำคัญและไม่ได้แคร์กันขนาดนั้นนะคะ ชาวตุลจะเป็นช่วงเวลาที่คุณชอบอยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าใครมีคู่ชีวิตคือต้องเห็นหน้ากันทุกวันเนี่ยคุณก็อยู่คนเดียว แอบกินคนเดียวอยู่คนเดียวนะคะ ไม่คุยไม่พูดไม่จาก็คือคุยแค่เรื่องที่มันต้องคุยเป็นเรื่องแบบ เรื่องทั่วไปนะถ้าเรื่องสำคัญสำคัญ ถ้าเรื่องต้องมาปรับความเข้าใจเนี่ยคือคุณไม่คุยเลยนะคะไม่คุยเลยก็คือแค่คุยทักทายประมาณนั้นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ยจะกลับมา The World ค่ะ กลับมาเพื่อที่จะกลับมายืนในจุดของตัวเอง จากเดิม Hanged Man เนาะ Hanged Man เนี่ยก็คือการถูกแขวนไว้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าเราจะตกหล่นหรือว่าเราจะนะกลับมาฟื้นตัวคือมันอยู่ในจุดที่คุณเองไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องวางตัวแบบไหน แต่พอมาวันนี้นะคะเวลานี้เนี่ยคุณมีจุดยืนในการที่คุณจะวางตัวมากขึ้น คุณรู้อะค่ะว่าคุณจะต้องยืนจุดไหนก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรนะคะเราก็จะสนุกกับการ ใช้ชีวิตของเราไปไม่คาดหวังกับใครก็คือแค่เอาให้ตัวเองสบายใจมีความสุขพอใจก็คุยไม่พอใจก็ไม่คุยนะคะคนโสดเนี่ยบางทีมีคนเข้ามาตามตื้อตามจีบนะแต่ถ้าใครที่คุณรู้สึกว่าปัญหาเยอะหรือว่าเราไม่ถูกชะตากันอ่ะคนไม่ถูกกันคนไม่ชอบกันไม่ทำให้คุณรู้สึกดีคุณก็ไม่คุยนะคะมีพลังงานของรักครั้งใหม่นะคะจะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะหรือว่าเป็นคนแปลกหน้าคนที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยกำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์หรือนะคะรวมไปถึงคนรักที่คุณกำลังคบคู่ชีวิตนะคะสามีภรรยาของคุณเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ที่เขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเหมือนคุณจะได้แฟนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่า คุณจะมีความสบายใจ แล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เป็นเข้าใจหัวใจตัวเองเข้าใจความปรารถนาของตัวเองแล้วมันจะส่งผลให้คุณนะเข้าใจด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ move on การ move ออกจากความที่มันทรมานใจการ move ออกจากความคิดเองเออเองนะคะคิดเป็นตุเป็นตะเองอะไรต่างๆนานาที่คุณก็คิดเองหนักใจเองจริงๆแล้วบางทีเราอาจจะไม่รู้เลยว่าคนรักหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยคือเขาไม่ได้คิดเยอะและกังวลไปเท่ากับคุณมันก็ทำให้คุณนะคะได้รู้อะค่ะรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างชัดเจนจนทำให้คุณจะกลับมามีเป้าหมายกลับมารู้สึกว่าชีวิตมันสักเซสชีวิตคู่มันก็แค่นี้อ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องมากไปกว่าการที่เราสบายใจและเป็นในสิ่งที่ตนเป็นคนรักก็จะได้แสดงออกในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นเช่นกันซึ่งพอเราเนี่ยคะ มาเจอกันมาบรรจบ ในการพบเจอกันนะคะคนละครึ่งทางเนี่ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นแฟ้นมากขึ้นพลังงานก็ดีขึ้นรักก็ดีขึ้นนะคะความชัดเจนก็มากขึ้นส่วนใครโสดอยู่จริงๆยังไม่ได้เห็นว่าจะมีการสละโสดแต่มันบ่งบอกว่าพอคุณรู้อะค่ะว่าจริงๆแล้วคือคุณต้องการแบบไหนคุณก็จะสื่อสารแล้วคุณก็จะดึงดูดคนที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต เพื่อที่ว่าจะไม่ได้ต้องไปลองถูกลองผิดไปลองคบลองคุยใครเข้ามาก็คุยหมดอะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนคุณได้มีการคัดเลือกคัดสรรในการเลือกผู้คนเข้ามาในชีวิตที่มากขึ้นก็เลยทำให้บรรยากาศต่างๆมันก็ดีขึ้นแล้วก็ส่งผลที่ดีมากขึ้นต่อพลังงานดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะชาวตุลเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากใครที่รู้สึกว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวเพราะเนื่องจากดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดและแม่นยำมากกว่าสามารถติดต่อติดตามกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวย่อมละเอียดและแม่นยำนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ หรือถ้านะคะอยากจะติดตามในช่องทางแฟนเพจ Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ก็เข้ามาติดตามกันได้นะ เพราะว่าไฮจะอัปเดตดวงรายวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card Random นะคะ หรือว่าข้อความต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับดวงชะตาในทุกๆแพลตฟอร์มเลย ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ